มาจ้า เวฟร้อยสิบไอ ปีสองพันสิบหก สตาร์ทมือ ชุดสีสวย รถบ้านมือเดียว เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะ เอกสารครบภาษีไม่ขาด รถเดิมๆเครื่องเดิมๆ ไม่ ไม่สองหมื่นสอง สนใจแอดเบอร์สอบถามได้ สตาร์ทมือปีสองพันสิบหก เอกสารครบภาษีไม่ขาด เครื่องเดิมๆ ชุดสีสวย